ทานเถอะเธอทานเถอะ
และพบว่ามี
อาจจะทานมากไปเดี๋ยวยังต้องทำงานประเดี๋ยวมันเลือดไม่เลี้ยงสมอง
ช่อดอกไม้
เป็นไงลูกเห็นเครียดกันจังเลย ฮะ
เพลงยากค่ะ
Thank you ค่ะ
เขาบอกว่าเอาเลยเอาเลย
ได้ออกไปเดินข้างนอกมั้งไหม
ออกไป
ตอน
ออกมาแล้ว
ออกไป
เช้าอะค่ะ
ค่ะครู
ไปสูดอากาศมั้ง
ไปวิ่ง
ตอนเช้ามีเดินอยู่
ไปวิ่งตอนเช้าค่ะ
ควรจะออกไปหายใจอากาศ
สี่ช้อนไหมเหรอ สี่ช้อนแล้ว
บริสุทธิ์บ่อยๆอยู่กับแอร์
ไข่สองช้อน
อืมอยากกินด้วยอ่ะ
นี่มันไม่ดีอะ
สองเขาจะเอารถนี้
เพราะตอนนี้ตาแดงกันแล้ว
กินให้ละเมียดละไมที่สุด
ทำมาใน
ไม่ได้นอนหรือไง
ช้อนไปไหนหมดอ่ะไม่ได้อ่ะ
เมื่อกี้ร้องไห้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
แค่นั้นแหละกิน
ก็แบบซีด
อ๋อ
เยอะอ้วนหอมแก้ม
ดราม่าค่ะ
หอมแก้มแล้วก็มานอน
นิดนึงค่ะ อะไรนะ
หอมแก้มแล้วก็มานอน สามแล้ว
เขาไม่ได้ทำตกนะ
แล้วกินอย่างเงี้ยมันจะติดหวัดกันไหม ถ้าอุตส่าห์ไม้คนละอันน้ำคนละขวด
อีกช้อนหนึ่ง
กินไอติมด้วยกันเดียว
พี่เก่ายืนคุมเลย
อุ้ย
มาแล้ว
ครบสี่แล้วนะ
ครบสี่ช้อนแล้ว
ขออีกช้อนเดียวพอ
แต่คือประเด็นคือหาขาอ้อน
โอ้โหนี่
อุ้ย
ตู้ ตู้เธออันเนี้ยแค่เห็นก็อ้วนแล้วนะลูก
เอามาคนไหน
ไม่ต้องกินนะมัน
มาเล่นเพลงกันดีกว่า
น่าสนุกมากเลย
เพลงนี้พี่
เอ
สนุก้ในการอุ่นเนี่ยแหละค่ะ
ย มันยั่วยุ
เพลง
ใช่ค่ะ
สวย
ยั่วยุกิเลส
เดี๋ยวกินเลยคงเดิม
เปิดเปิด
ถ้าไม่กรอบ
เยี่ยมอื้อหือกินคนเดียวเหรอ
รอบล้อมไปด้วยสิ่งยั่วยุ
โอ้โห
ใส่เบา
อีไส้กรอกยาวเป็น
ไม่กินนะ
กิโลนี่ก็ โอ
กินหมดเหร้อ
ย
อุ้ยใครเอาซาลาเปาออกมาไว้อย่างเงี้ย
ป้าเหอะป้าเหอะ
เราจะยังมีกันใช่ไหม
พี่เต๋าหันมามอง
นั่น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 อะไรไม่ได้เลย แพรวะ เพื่อนกินให้หมดเลย
ไว้ หิวน้ำ หิวน้ำหิวน้ำปั๊บปั๊บ เป็ดแล้ว
ไม่จำเนื้อไม่ได้
น้ำเปล่าเบาๆ
เอาเพลงเลยเอาเอาที่เพลง
อันนี้พริกใช่ไหมพี่
ขอบคุณครับ น่าจะ
ไม่อยากกินอ่ะ
สไปซี่
ไม่ใช่อ่ะใช่ป่ะ
เยี่ยม
กินอื่นแล้วนี่
กินมาพี่ต้น พอพอพอจะไม่กินแล้ว
เอาร้องอะไรกันเนี่ย ของโป๊ก
ความจริงลูกชิ้นมันก็ไม่อ้วนอ่ะ
ความรัก อะไรอ่ะ จะเหลือ
รู้สึกว่าเหมือนเวลาถ้าเราระวังอะไรมากเกินไปบางทีเราก็เป็น
กินเลย ตลอดอ่ะ
เพียงระวังการใช้เสียงอ่ะ
อืม